ครับ เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับมาพบ BYD ป้ายแดงครับนามาจัดโช้ค Profender นะครับแล้วก็จะมีรถกระบะ ดีแม็ก นะครับ ดีแม็ก นี่จัดโช้ค Profender แบบไหนมาดูกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปเนาะ อ่ะเจ้าของรถนะครับนี่คือเจ้าของรถมาจากไหนพี่
ครับ
มาจากไหนครับ
มาจากสมุทรปราการครับ
สมุทรปราการ ตอนที่มาได้ขึ้นทางด่วนมาไหม
ขึ้นครับ
ขึ้นทางด่วน
วงวงแหวน
เอาอย่างเงี้ยผมให้ค่าทางด่วนไปแล้วก็ตอนผมมา
เท่าไหร่
ค่าทางด่วนเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อหกสิบบาท
หกสิบบาทกันตอนผมมา
ไปกลับก็
เอาตั้งแต่ไปกลับด้วยร้อยร้อยยี่สิบ แล้วทอนเท่าไหร่ล่ะ
ก็ต้องค่ากาแฟ
เออค่ากาแฟอีก ค่าข้าวอีกแล้วค่าอะไรอีก <laughs> อ่ะ ทีนี้วันนี้มามาใส่โช้คตัวนี้ พี่รู้ไหมว่าโช้คตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่าโช้ค Profender ครับ Profender รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่น วี ไอ พี เลย วันนี้มาแบบ เขาเรียกว่าอะไรมาแบบจัดสุดพิเศษ เอาถามก่อนว่าติดตามช่างจันมากี่ปีครับ
ตัดมาสองสามปีแล้วผม
ติดตามมาสองสามปีแล้ว
อ๋อผมก็เปลี่ยนนี่เปลี่ยนรถช่างจันนี่แหละปีปีที่แล้วต้นปีอ่ะ
โอ้โห ปีที่แล้วมาเปลี่ยนเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางอันนี้คือโช้คเก่าใช่ไหม
ที่ชกก่อน
คืออย่างนี้ช่างพงครับ โช้คเก่าของพี่เขาไม่รั่วไม่ซึมไม่แตกไม่หักไม่คดไม่งอแต่วันนี้พี่เขามาอัปเกรดอะไรนะ
อ่าตัวนี้เรื่องการอัปเกรดสมรรถนะการขับขี่ที่ดีขึ้น
ครับนอกจากทำโช้คแล้วมีอะไรอีก
อ่าโช้คแล้วก็ของพี่เขาจะมีลูกหมากด้านหน้ายกชุดเลย
อ๋อลูกหมากด้วยยกชุด
อ่าใช่ครับลูกหมากยกชุดเลย
ครับมีโช้คมีลูกหมากยกชุด
ครับ
ทีนี้ช่างพวงถามหน่อยว่าไอ้รถคันเนี้ย รถมันก็ป้ายแดงแดง โช้คมันก็ไม่เสีย สปริงมันก็ไม่เสีย
อืมถูกต้องครับ
ลูกหมากกันโคลงมันก็ไม่เสีย
ก็ไม่เสีย
แล้วเขาเปลี่ยนทำไม บอกมาหน่อยเร็ว
อ่าก็ของพวกนี้คือสมรรถนะเลยในการขับขี่เลย โช้คพวกนี้เราใส่ไปเนี่ยประโยชน์นะได้มาเต็มๆ
ครับ
ใช่ไม่ไม่ได้ทำให้รถเสียหาย
ครับไม่ทำให้เสียหายแต่ทำให้รถขับขี่ที่ดีขึ้น
ดีขึ้น
นะครับนั่งลง อ่าแล้วอย่างอย่างตัวนี้คืออะไรพง
ครับตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นอ่าลูกหมากกันโคลง
อ่าตัวนี้ ทำไมมันสั้นจังเลย
อ่า อ่าก็ตัวนี้อัปเกรดใหม่ตัวนี้สามารถปรับอ่าปรับยาวยาวสั้นได้
อ่าเราลองหมุนออกได้ได้ยาวได้ไหม อ่าปรับดูดิปรับดูหน่อยดิ
ตัวนี้ปรับยาวสั้นได้นะ
ไหนไหนไหน โอ้มันหมุนออกได้เนี่ย
อ่า ได้ได้หมุนออกได้
ถ้าเราต้องการยกขึ้นหน่อยนึงใช่ไหม
อ่าถ้ายกขึ้นเราก็สามารถปรับให้ยาวขึ้นได้
ใช่ถ้าเราโหลดลงอ่ะ
ส่วนลงก็หันเข้าให้สูตรกันนะให้มันสั้นลง
อ๋อ เฮ้ยลูกพี่ เอาแบบเขาไหมเนี่ย <laughs> ฮะ
ลูกหมากลูกผม มันเป็นไง
แล้ว
แล้วก็เปลี่ยน
แล้วสปริงเนี่ย
อ่า
ของเก่าเขามาก็รถป้ายแดงอะสปริงมันไม่เสียเนี่ย
ไม่เสียดีอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่สปริงตัวนี้ความถี่มันเยอะกว่า
อ่าความถี่เยอะกว่า
สปริงยิ่งถี่ยิ่งนิ่มยิ่งห่างยิ่ง
อ่ายิ่งแข็ง
ยิ่งแข็ง เอาอย่างนี้ลูกพี่ รถของลูกพี่สปริงเปลี่ยนเลยไหม
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนด้วย
เปลี่ยนด้วย
นี่สปริงเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยใส่สปริงนี่เลย
อ่าใช่ครับ
เอาถามก่อนว่าถามเจ้าของรถเนาะ สปริงของเก่าเราไม่เสีย แต่พอเปลี่ยนมาแล้วขับขี่ดีขึ้น แล้วทำไมไม่รีบเปลี่ยนตั้งแต่ตอนเอารถป้ายแดงครับ
ตอนนั้น ยังไม่ยัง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 
<laughs>
standard อยู่ยังยังไม่
standard อยู่
ครับยังยังยังล้อล้อขอบสิบห้ายังยังโอเคอยู่
ครับ
แต่ทีนี้มาเปลี่ยนเป็นขอบสิบแปด
ล้อเท่าไหร่ ไหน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 
เนี่ยขอบสิบแปด
ตั้งพงมาดูเนี่ยพง
ขอบสิบแปด
อ่า
ตัวนี้ขอบสิบแปดยางเบอร์
อ่าสองห้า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 สิบแปด
ถ้าห้าสิบแปดเขาบอกว่าแม็กตัวนี้นะกำลังนิยมมากเลยใส่ล้อหน้ามันติดฝาครอบล้อไม่ได้ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเราทำไงถึงติดได้บอกหน่อยเร็ว
ก็ตอนนี้ก็มีวิธีแก้อยู่
ไปดูไปดูไปดู
ก็ใส่มาใส่อะแดปเตอร์
อ้าว ลูกพี่แล้วทำไมหายไปหมดเลยเนี่ยล่าง แล้วก็ลูกหมากลูกหมากแหลกเปลี่ยนใหม่
อ่าลูกหมากใช่ลูกหมากแหลกเปลี่ยนใหม่ลูกหมากปีนกบนเปลี่ยนใหม่โชคเปลี่ยนใหม่ยางประกับกันโคลงเปลี่ยนใหม่
แล้วก็โชคเปลี่ยนมา แล้วบุตรเปลี่ยนรถบนนี้เปลี่ยนไหม
อ่าพุทธปีนกบนบนล่างเนี่ยใช้ได้อยู่ปกติอยู่อ่า
อ๋อ อ่ะไปดูฝั่งนู้นมาดูฝั่งนี้ ขอดูแป๊บหนึ่ง อันนี้คือลูกหมากบนเก่า
ครับ
โอ้ทำไมมันหลวมขนาดนี้เลยเนี่ย ลูกพี่ กี่ปีไม่เคยเปลี่ยนเนี่ย
รถสิบหกปี
รถสิบหกปีไม่เคยเปลี่ยน
ครับนี่ครั้งแรกเลยสิบหกปี
โอ้ ถ้าพี่เปลี่ยนวันนี้ใช้อีกสิบปีเลย
อย่างนั้นอ่ะผมผมถึงจะมาเปลี่ยนทีเดียวให้หมดเลยเปลี่ยนทีเดียวจบเลย
<laughs> ช่างพงสิบหกปีดูดิมันหลวมมากเลยเนี่ย
อืมหลวมมากครับ
เพราะรถผม ไม่ได้ อ่าวิ่งอะไรมากมายเพราะแสนแสนกว่าโล
ตอนนี้ลื่นดีลื่นปื้นลื่นปื้นเล่นเดี๋ยวดิ
ลูกปืนไม่รู้เป็นยังไงมั่งลูก
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมจะใส่ไปนี้ไหม
ก็ดีอืมแต่เดี๋ยวจะเสริมเข้าไป
ครับตัวนี้
ตัวนี้มันคือมีมีบ่ารับนอกรับใน
อ่ามีบ่าภายนอก
ป้องกันไม่ให้พวงอะไรมันสั่น
ใช่ครับ
โอ้โหของเรานี่แน่นอนเลยใส่ดุมร้อยสบายใครที่อยากได้ล้อแม็กลายรุ่นใหม่ปีสองพันยี่สิบสามแล้วก็ใส่รถตัวเตี้ยเนาะ
อืมใส่เตี้ยครับ
อันนี้รถตัวเตี้ย นะครับ รถคันนี้ถ้ารวมแม็กรวมยางรวมสเปเซอร์รวมโช้คช่วงล่างด้วยน่าจะประมาณห้าหมื่นไหม รวมแล้วประมาณครึ่งแสน
ประมาณนั้นหรือเปล่า
ประมาณห้าหมื่นบาทครับ
ประมาณนั้น ประมาณนั้น
ประมาณห้าหมื่นบาท
งบงบประมาณห้าหมื่นนะครับพี่น้องใครที่อยากจะได้หล่อๆสวยๆแบบคันนี้มาได้เลยมาจัดที่ร้านจันทร์เซอร์วิส
ใช่ครับ อืม
อันนี้ต้องเปลี่ยนนะพี่
เปลี่ยนใหม่ครับ
แล้วก็ช่างพงรู้สึกว่ารถคันนี้นะ ต้องโดดรถสักนิดนึงกำลังสวยเพราะยางเขาแค่ห้าสิบห้า
อืม ใช่
เพราะว่าเดิมทีน่ะรถเขาเป็นยางสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้าสิบหก
อืม
ทีนี้เรามาใส่สิบแปดก็ต้องเป็นยางแก้ม ห้าสิบห้า
ใช่ครับ
ไปไปดูนี่ต่อช่างพง ไปดูนี่ต่อ นี่นี่นี่ เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมีรถมอเตอร์ไซค์มาส่งของไปดูก่อนแล้วไปตรวจลูกพี่ไปตรวจของดูก่อน
อ๋อมีตัวส่งของ
นี่อีกคันหนึ่งก็จะเปลี่ยนโช้คเหมือนกันครับ Profender ครับอันนี้ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลาล่ามุบเหรอ แก๊บเหรอ อันนี้เอามาใส่อีกคันหนึ่งเดี๋ยวแกดูก่อนว่าสภาพมาเป็นยังไง ถ้าเอามาไม่ถูกคนที่รับผิดชอบคือมอเตอร์ไซค์จะรับจ้างใช่ไหมพี่ เฮ้ยส่งแล้วก็ทิ้งไปเลยผิดถูกช่างมันใช่ไหม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยววางลงแกะดูก่อนไปแกะนู่นเลยแกะนู่นเลย ไปไปแกะนู่นเลย เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์จะเพิ่งกลับเด้อถ้ามันผิดพี่วิ่งรอบนึงได้ตังค์อีกเอาไหม เอาโอเค จัดไปฮะ เฮ้ยผิดอีกได้ตังค์อีกเอาช่างพงแกะมาเทียบดูก่อน มาดูมาดูมาดู อันนี้เป็นโช้ค Profender นะครับเป็นโช้ค Profender ตัวรุ่นพิเศษนะครับนะใครอยากจะได้โช้ค Profender นะครับ ก็มาที่ร้านจันทร์เซอร์วิสแล้วก็คันนี้นะครับโช้คเก่าก็ไม่แตกไม่รั่วไม่ซึมขายต่อครับ ช่างพงโช้คเก่าที่ขายต่อ เราขายยังไงดีขายเป็นช่างกิโลเลยไหมโลละ โลละห้าร้อยบาท
จริงๆขายช่างกิโลได้เลย
โช้คเก่าขายโลละห้าร้อย
โช้คเก่าไม่ได้เสียหายนะโช้คเก่าดีปกติทุกคน
อ่าโช้คเก่าสปริงเก่าขายให้หมดเลย อ่ะถามก่อนของเราโช้คก็ไม่เสียสปริงก็ไม่เสียถ้าพี่จะขายต่อขายเท่าไหร่ขายโลเท่าไหร่
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขายเท่าไหร่
หรือว่าเอาโลโลละสี่ร้อยพอไหม
แล้วแต่ช่างจันจะให้
เฮ้ยคันนี้คันคันนี้โช้คเก่าสปริงเก่าเขาขายโลละห้าร้อยบาท แล้วของพี่มันใช้งานมาแล้วสิบสองปีอ่ะมันต้องเหลือครึ่งหนึ่งปะ
อ่ะแล้วแล้วแต่ตั้ง
โลละห้าร้อยก็ต้องเหลือโลสองร้อยห้าสิบ
สามร้อยได้ไหม
ไอ้สามร้อยเลยเหรอ นี่นี่นี่โช้คเก่าสปริงเก่าขายโลสามร้อยบาท ไอ้ช่างพงลองจะได้หนักกี่โล โช้คไม่ไม่ไม่โช้คหลัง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 
โช้คหลังโช้คหลังนี่โช้คเป็นของของเดิมมาจากอ่า
อ่ะ
อ่ากับโล
ไม่ถึงกิโล
สมมติว่าโลละสามร้อยบาทอันนี้พี่ยกดูหนักกี่กิโล
ไม่น่าจะถึงโล
ไม่ถึงโลมันก็ไม่ถึงสามร้อยบาทนะสิ เอา
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจับดูประมาณเท่าไหร่
นี่ไม่รั่วไม่ซึมเลยนี่ใครไปใช้ต่อคุ้มเลยนะลูกยางก็ไม่แตก
เพราะว่าของของเดิมของเดิมตัวนี้ของเดิมเลยแต่ว่าของหน้าหน้าผมไปเปลี่ยนมามันซึมแล้ว
อ๋อแต่เปลี่ยนมาใหม่แล้ว
เปลี่ยนมาใหม่แล้ว
ตอนเปลี่ยนมาเขาขายเป็นกิโลไหม
ไม่ได้ขาย
ขายเป็นตัว อ่ะแกะด้วยแกะมาเลยเอามาเลย อันนี้เป็นโช้คโหลดนะครับ
อ่าในตัว
อ่ะเอาวางไว้วางไว้เอาวางวางคู่กันวางคู่กันจะอธิบายให้ฟัง ใครชอบโหลดใครชอบสูงมาจัดให้นะครับ นี่ครับพี่น้อง สังเกตดูตรงนี้ครับดูตรงนี้นี่นี่
อ่า
อันนี้ยาว
อ่าใช่
อันนี้สั้นเห็นไหม อ่าตัวนี้สั้น อันนี้สำหรับสายซิ่งสายโหลดอ่ะแกะไม่เด้อแกะโช้คหลังมาดู อันนี้อันนี้ยาวเห็นไหม ถ้าต้องการสูงก็ปรับขึ้นมาอีกต้องการเตี้ยก็ลงมาอีก
อ่าใช่ครับ
อ่าเอาเอามาอีกเอาตัวนั้นมาอีก ตัวนี้มาอีก อันนี้คือตัวปรับมันนั่นนี่นี่ตัวปรับ
ครับ
สามารถปรับได้เลยนี่
ปรับให้ดูลูกศรตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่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  เดี๋ยวช่างพงจะสอนวิธีรีวาลให้วิธีเช็ค โอ้โห ระหว่างระหว่างโช้คคอสั้นกับโช้คคอยาว ถามก่อนเราชอบคอสั้นหรือคอยาว ชอบคออะไร
ผมไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่า คอยาวแล้วมันเป็นยังไงลักษณะยังไงผม
คอยาวก็คือใส่ไปแล้วรถเราจะสูงขึ้นจากเดิมประมาณ สองถึงสาม นิ้ว
อ๋อ
ถ้าเราชอบสูงก็ใส่คอยาว
อ๋อ
ชอบเตี้ยก็ใส่คอสั้น
อ๋อ
พี่ดูพี่ดูความยาวไหมครับความยาว
ครับครับครับ
นี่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 ดูความยาวนี่
อืม
อันนี้มันรถป้ายแดงเขาจะใส่เป็นนี้หมุนเกลียวได้เนี่ย
อ๋อ
อันนี้หมุนขึ้นสูงลงต่ำได้อันนี้ก็ลูกยางกันกระแทก
ครับ
อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถปรับได้
ครับ
สุดยอดมากเลย อ่ะอธิบายช่างพง
ครับ
โชคชุดนี้กับชุดนี้มันแตกต่างยังไง
อ่าสองสองตัวนี้ต่างกันคืออันนี้มันสำหรับรถอ่าตัวสูงนะตัวสูงปกติอืมตัวนี้ของตัวเตี้ยแล้วก็โหลดด้วย
ครับ ครับ
อืมตัวนี้โหลดได้
ทีนี้มันโหลดได้กี่นิ้ว
อ่าโหลดได้สองนิ้วครับ
พี่ได้
อ่าปรับได้เลยไม่ต้อง
เราอยากให้เป็น standard เราก็ทำได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้ ความห่างของสปริงเอาวางเทียบกับของเก่าเอาลงไป อ่าวางเทียบกันเลยนี่ลงไป เห็นไหมเห็นไหมอันนี้ที
ใช่ใช่ถูกแล้วใช่ครับ
อันนี้ห่าง ยิ่งถี่ยิ่งนิ่มยิ่งห่างยิ่ง
อ่ายิ่งแพง
แข็ง เห็นไหมครับนี่นี่ความถี่ความห่างไหมครับ บางคนนะครับไม่มีความรู้เอาโช้คชุดนี้ไปแต่สปริงไม่เอา นะเอาสปริงเดิม
อืม
ช่างทำไมมันแข็งจังเลย รถเพื่อนอ่ะเขาปรับเป็นเบอร์สี่ บางคนก็ปรับเป็นเบอร์แปดขับเบอร์ปรับเป็นเบอร์แปดขับนุ่มนะ แต่พอใส่สปริงตัวนี้ปุ๊บปรับเบอร์แปดไม่นุ่ม แข็งกระด้าง พอปรับเป็นเบอร์สี่ มันก็ยังแข็งอยู่หน่อยๆแต่พอปรับเป็นเบอร์สองปุ๊บกลายเป็นย้วย เพราะว่าโช้ค การทำงานมันไม่ balance เพราะว่าเซตนี้เขาทำมาเพื่อให้มันเกิดค่า balance ในการ เซตตำแหน่งที่พอดี อ่าแล้วก็วัดเป็นไงบ้างวัดเท่ากันไหมวัดจาก
อ่าตัวนี้มันโหลดมาแล้ว อันนี้คืออ่าใช่ครับตัวนี้โหลดมาแล้ว
งั้นเราต้องเอาปรับขึ้นอีก เราต้องขึ้นเท่าเดิม
ใช่ครับ
อ่าเป็นไงครับสามารถปรับได้
โหลดมาสองนิ้ว นี่ต้องปรับให้เท่ากัน
ตัวนี้ปรับปรับเกียร์ลงได้เลย
ใช่ครับ
โอ้โห ใครจะได้แบบนี้ก็มาจัดที่ร้านจันทร์เซอร์วิสนะครับสำหรับ
ตกลง
โช้ค
ของผมตัวตัวนี้หรือตัวนู้น
ตัวนี้
อ่าชุดนี้
ตัวตัวชุดนี้อ๋อ
อ่าใช่ครับ
อ่าอันดับแรกเช็คดูรูรูเท่ากันไหมดูดิ
เช็คดู
รูเท่ากันไหมรูนี้ ให้เอามือแหย่ไปเลยนิ้วชี้แหย่ไปเลย พอดี
เท่าเท่ากัน
อ่าเท่ากัน
เอาแหย่เข้ารูดีนะ
เนี่ยนะไม่
ตัวนี้ใหญ่กว่า
โอ้
เข้า
เห็นไหม
อืมคนละตัวกัน
ถ้าเอาตีนใส่ไปปุ๊บวิ่งดังก็แก้งก็แก้งเลยเพราะรูมันใหญ่กว่า อ่าแล้วรูนี้แหละเป็นไงบ้างตรวจสอบดูดิ อ่ะกับของเก่าเป็นไง
โอเคเข้ากัน
เท่ากัน โอเค เรียบร้อยครับ เอ๊ะสบายใจไหมทีนี้
ครับครับนี่แหละมาผมไม่รู้แล้วก็ต้องมาถามช่างมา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 ถามให้ช่างแนะนำว่า
นี่
ตัวไหนเป็นยังไงเพราะเอาเองก็ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องพวกโชคพวกอะไรพวก
ครับ แล้วช่วงล่างก็ชุดใหญ่โชว์ก็ชุดใหญ่
อ่า ครับ
มาพร้อมกันก็ทำพร้อมกันเลย
อืมทำทีเดียวเลย
ครับ แล้วของลูกพี่คันไหนเลย
นะครับ
เหลือตั้งศูนย์นะ
ยังไม่ได้ปรับเลย ต้องปรับ
เดี๋ยวปรับโชคเนาะ
ปรับ
ต้องปรับขึ้น
ปรับโชค
แล้วก็
ได้ได้
ได้เดี๋ยวเช็คให้
แล้วก็อยากได้สปริงระยะสปริงเท่าเดิม
ระยะสปริงเท่าเดิม
เพราะว่าพอปรับจะตัดไปแล้วนะ
มันต้องหาหาตำแหน่งของมัน ไม่เป็นไรเราก่อนเราปรับนะให้เราเอาตารางเมตรมาก่อนว่าตอนนี้สูงเท่าไหร่ หน้าหลังเท่าไหร่ปากกาจดไว้แล้วก็หาค่าที่เขาต้องการ ไม่ยาก ไม่ยากไม่ยากแล้วจะจะจ้างพวงกับทีมงานเราดูแลให้ อ่ะโอเค